แนวทางปฏิบัติสู่ความหลุดพ้น หัวข้อภวเนตติสูตร ว่าด้วยกิเลสที่นำไปสู่ภพ พระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่สิบเจ็ด สุตตันตปิฎกสัญยุตตนิกายคันธวารวรรคหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองถึงข้อที่สามร้อยหกสิบแปด พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระราธะได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่เรียกว่ากิเลสเครื่องนำไปในภพ ในภพดังนี้ กิเลสเครื่องนำไปในภพเป็นไฉน ความดับกิเลสเครื่องนำไปในภพเป็นไฉน พระผู้มีพระภาคตรัสตอบ ดูกรราธะ ความพอใจ ความกำหนัด ความเพลิดเพลิน ความทะยานอยาก ความเข้าถึง ความยึดมั่น อันเป็นที่ตั้งที่อยู่อาศัยแห่งจิตในรูปนี้ เรากล่าวว่ากิเลสเครื่องนำไปในภพ เพราะความดับสนิทแห่งกิเลสเหล่านั้น เรากล่าวว่าเป็นธรรมที่ดับสนิทแห่งกิเลสเครื่องนำไปในภพ ย่อมตามเห็นวิญญาณโดยความเป็นตน เห็นตนมีวิญญาณ เห็นญาณในตน หรือเห็นตนในวิญญาณ ดูกร ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับแล้ว เป็นผู้ถูกเครื่องจำคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจำไว้แล้ว เป็นผู้ถูกเครื่องจำทั้งภายในทั้งภายนอกจำไว้แล้ว เป็นผู้มองไม่เห็นฝั่งนี้ เป็นผู้มองไม่เห็นฝั่งโน้น ย่อมแก่ทั้งทางที่ถูกจำ ย่อมตายทั้งทางที่ถูกจำ ย่อมไปจากโลกนี้สู่โลกหน้าทั้งทางที่ถูกจำ ดูกร ภิกษุทั้งหลาย ส่วนอริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ได้เห็นพระอริยเจ้าทั้งหลายฉลาดในธรรมของพระอริยะ ได้รับแนะนำดีแล้วในสัพพุริสธรรม ย่อมไม่พิจารณาเห็นรูปโดยความเป็นตน ย่อมเห็นตนมีรูป ไม่เห็นรูปในตน หรือไม่เห็นตนในรูป ย่อมไม่พิจารณาเห็นเวทนาโดยความเป็นตน ไม่เห็นตนมีเวทนา ไม่เห็นเวทนาในตน หรือไม่เห็นตนในเวทนา ย่อมไม่พิจารณาเห็นสัญญาโดยความเป็นตน ไม่เห็นตนมีสัญญา ไม่เห็นสัญญาในตน ไม่เห็นตนในสัญญา ย่อมไม่พิจารณาเห็นสังขารโดยความเป็นตน ไม่เห็นตนมีสังขาร ไม่เห็นสังขารในตน หรือไม่เห็นตนในสังขาร ย่อมไม่พิจารณาเห็นวิญญาณโดยความเป็นตน ไม่เห็นตนมีวิญญาณ ไม่เห็นวิญญาณในตน หรือไม่เห็นตนในวิญญาณ ดูกรภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าอริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ไม่เป็นผู้ถูกเครื่องจำ คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจำไว้ ไม่เป็นผู้ถูกเครื่องจำทั้งภายในทั้งภายนอกจำไว้ เป็นผู้มองเห็นฝั่งนี้ เป็นผู้มองเห็นฝั่งโน้น เรากล่าวว่าภิกษุนั้นพ้นแล้วจากทุกข์